ไม่เป็นไรนะลูกเราปลอดภัยแล้วเราปลอดภัยแล้วล่ะเฮ้ย เราต้องการให้ช่วย
หยุด
ได้โปรดตอนนี้ลูกสาวผมขาจะหัก
หยุดอยู่ตรงนั้น
โอเค เราไม่ได้ติดเชื้อ เจอพลเรือนอยู่นอกเขตครับท่านขอคำสั่งด้วย
พ่อแล้วลุงทอมมี่ล่ะ
พ่อจะพาลูกไปที่ปลอดภัยแล้วค่อยตามหาเขาโอเคท่านครับมีเด็กผู้หญิงมาด้วยนะครับ แต่ว่า รับทราบ ฟังนะตอนนี้เราเพิ่งผ่านนรกกันมาโอเคเราแค่ต้องการจะ ฮะ เชี่ยเอ้ย เออเออเออ เออ เออ ได้โปรดอย่า ไม่นะ ฮะซาร่า โอเคส่งมือมาลูกพอรู้ลูกพอรู้พอรู้ ฟังนะมันอาจจะเจ็บลูกจะไม่เป็นอะไรโอเคอยู่กับพ่อไว้ เอาละพ่อจะอุ้มนะลูก พอรู้พอรู้มันเจ็บลูกพอรู้ ไปกันเถอะลูกไปกันเถอะพอรู้ลูกพอรู้พอรู้ ซาร่า ลูก ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้กับพ่อไม่เอาไม่เอาอย่าตายนะลูก ไม่ ไม่โอ้ไม่ ไม่นะลูกไม่ลูกพระโถพระเจ้า โถ พระเจ้าได้โปรด ขอร้องละ